นี่ครับ นี่คือ ธนาคาร phongsavanh นะครับ เป็นธนาคารแห่งใหม่ของประเทศลาวเขา เป็นน้องใหม่มาแรงแซง หลายธนาคารเห็นเขาว่ากันนะครับ ก็รับสมัครพนักงานของคนไทยด้วยนะ มีต่างชาติอินเดียก็มีมาทำงานนะครับ ที่ผมยืนอยู่นี่ก็อยู่ตรงแยกตลาดเก่านะครับ อยู่ที่เมืองสะหวันนะเขตครับ สาเหตุที่ผมมาถ่ายคลิปนี้ให้ชมกันเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่ท่านสามารถแลกเงินได้นะครับ แต่ว่า ต้องมาเร็วนิดนึงครับ เขาจะปิดกันสี่โมงเย็นนะครับ มีธนาคารพัฒนาลาว มีธนาคาร phongsavanh นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าสี่โมงเย็นแล้วปิดเนี่ย ท่านจะทำยังไงในซ้ายมือของผมตรงนี้ก็เป็นธนาคารพัฒนาลาวนะครับ ถ้าปิดปุ๊บก็ไปแลกตามพวก ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เขาจะมีรับแลกเงินอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นความรู้นะครับ ถ้าเกิดมาที่ สะหวันนะเขต สังเกตง่ายๆครับ มีเห็นยันอย่างนี้นะครับ เป็นรูปยันอย่างนี้ก็คือแลกเงินได้ครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก ฮอตเซีย ดอท คอม